สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการหาผลบวกโดยการตั้งลบ ที่ตัวตั้งไม่เกิน 100,000 นะคะ แบบไม่มีการกระจายนะคะเด็กๆ วันนี้เป็นการสอนของวันที่ 27 นะคะ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไง จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถหาผลลบโดยการตั้งลบที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100,000 ได้ค่ะ แบบไม่มีการกระจายนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ นี่ วันนี้คุณครูจะกำหนดราคาเครื่องใช้ไฟฟ้าในร้านแห่งหนึ่ง ร้านค้าแห่งหนึ่งมาให้นักเรียนนะคะ นักเรียนดูสิคะ มีอะไรกันบ้าง มาดูจากซ้ายมือของนักเรียนเลยนะคะ อันดับแรกนักเรียนจะเห็นว่ามีรูปพัดลม พัดลมมีราคากี่บาทคะเด็กๆ พัดลมราคา 990 บาทค่ะ ต่อไป อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ อันนี้คือแอร์ใช่ไหมคะ แอร์ราคา 9,860 บาทใช่ไหมคะ ต่อไปทีวีหรือว่าโทรทัศน์นั่นเองนะคะ ราคา 3,110 บาทค่ะ ต่อไปสุดท้ายเป็นเตารีดใช่ไหมคะ เตารีดราคา 520 บาทนะคะ เห็นไหมคะ มีทั้งหมดกี่ชนิดคะ 4 ชนิดนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าในร้านนี้ ไปดูต่อไปเลยค่ะ คำถามแรกเขาถามว่า เตารีด ราคาน้อยกว่าพัดลมอยู่เท่าไหร่ เตารีด ราคาน้อยกว่าพัดลมอยู่เท่าไหร่ นักเรียนต้องดูก่อนนะคะว่า อันดับแรกเขาถามหาเตารีดใช่ไหมคะ เตารีดเนี่ยราคา 520 บาท แล้วเขาถามอีกว่าเตารีดเนี่ย 520 บาทเนี่ยน้อยกว่าพัดลม ซึ่งพัดลมเนี่ยราคา 990 บาทอยู่เท่าไหร่ นักเรียนต้องดูก่อนว่าเตารีดเนี่ยมันแค่ 520 นะ แต่พัดลมเนี่ยมันตั้ง 990 บาทนะคะ มันเยอะกว่าเตารีดใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาอยากถามว่าเตารีดเนี่ยน้อยกว่าพัดลมอยู่เท่าไหร่ นักเรียนก็จะต้องเอาอะไรคะลูก เอาน้อยขึ้นก่อนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นการลบ นักเรียนจะต้องเอาจำนวนที่มากขึ้นก่อน นักเรียนก็จะต้องเอา 990 ลบกับ 520 บาทค่ะเด็กๆ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ให้นักเรียนคิดดูก่อนเนาะว่าจะได้คำตอบเหมือนคุณครูหรือเปล่า ถ้านักเรียนคิดได้แล้วไปดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ เฉลยของคุณครูนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ 990 ลบกับ 520 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ถูกแบ่งออกเป็นกี่หลักคะ มีอยู่ทั้งหมด 3 หลักใช่ไหมคะ เพราะว่ามีอยู่จำนวน 3 ตัวใช่ไหมคะ หลักแรกจากด้านหลังมาก่อนเราเรียกว่าหลักหน่วย จากถัดจากหลักหน่วยมาเราเรียกว่าหลัก10 ถัดจากหลัก10มาเราเรียกว่าหลักร้อยใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะต้องวางตัวเลขให้ตรงเลขตรงหลักเลยนะคะ บรรทัดแรกมันคือ 990 นี่ 9 อยู่ในหลักร้อย 9 อยู่ในหลัก10 แล้วก็ 0 อยู่ในหลักหน่วย ถูกต้องค่ะ ต่อไปบรรทัดที่2 คือ 520 ตัวเลขแรกคืออยู่ในหลักร้อย ต่อมาเลข2 ก็คืออยู่ในหลัก10 ต่อมาเลข0 อยู่ในหลักหน่วย เมื่อเรานำมาลบกันแล้ว เราจะได้ตามนี้นะคะ หลักหน่วยลบหลักหน่วย 0 ลบ 0 ได้ 0 หลัก10 นะคะ 9 ลบ 2 เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือ 7 ค่ะ ต่อไป 9 ลบ 5 เหลือ 4 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ตอบ 470 ค่ะ หรือนักเรียนจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นการแสดงวิธีทำค่ะ ตั้ง 990 ก่อน ลบกับ 520 นักเรียนก็จะได้คำตอบเหมือนกันเลยนะคะ ได้เท่ากับ 470 เขาบอกว่าเพราะฉะนั้น เตารีดราคาน้อยกว่าพัดลมอยู่กี่บาทคะ 470 บาทนะคะ ฝั่งขวามือที่เป็นตัวสีเหลืองๆ กรอบสีเหลืองๆ นักเรียนไม่ต้องไปสนใจนะคะ อันนี้คือการประมาณค่าค่ะ อย่างเช่น 990 เนี่ย มันก็จะประมาณได้ประมาณ 1,000 ต่อไป 520 เนี่ย เราคิดค่าประมาณได้ประมาณ 500 เมื่อเอา 1,000 ลบ 500 มันก็จะได้ 500 ซึ่งใกล้เคียงกับคำตอบค่ะ อันนี้เป็นค่าประมาณนะคะเด็กๆ ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนะ คำตอบที่ถูกต้องคือ 470 บาทค่ะ ต่อไปคำถามที่2นะคะ เขาถามว่าเครื่องปรับอากาศราคามากกว่าโทรทัศน์อยู่เท่าไหร่ นี่ ถ้าถามว่ามากกว่าอยู่เท่าไหร่ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่แบบนี้ จะต้องเอามาลบกันแน่นอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมาดูอันดับแรกนะคะ เครื่องปรับอากาศราคา 9,860 บาทค่ะ โทรทัศน์ราคา 3,110 บาท เพราะฉะนั้น เครื่องปรับอากาศมากกว่าโทรทัศน์อยู่เท่าไหร่คะเด็กๆ วิธีทำให้นักเรียนเอา 9,860 ลบกับ 3,110 นะคะ ได้เท่าไหร่กันคะเด็กๆ ไปดูกันเลยนะคะ วิธีทำนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 9,860 ลบกับ 3,110 ค่ะ วางตัวเลขให้ตรงเลขตรงหลัก มาดูแต่ละหลักกันเลยดีกว่านะคะ มีหลักหน่วย ถัดมาก็คือหลัก10 ถัดมาก็คือหลักร้อย ถัดมาหลักสุดท้ายคือหลักพัน เพราะว่ามีอยู่4ตัวใช่ไหมคะ บรรทัดแรกนักเรียนก็เอาตัวที่มันตั้งขึ้นก่อนเลยค่ะ ก็คือ 9,860 ต่อไปบรรทัดที่2 นักเรียนก็เอามาตอบเลยค่ะ ก็คือ 3,110 ได้แล้วปุ๊บ นักเรียนก็ต้องคิดให้ตรงเลขตรงหลักนะคะ โดยนักเรียนจะต้องคิดในหลักหน่วยก่อน 0 ลบ 0 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 0 หลัก10ต่อมานะคะ 6 ลบ 1 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5 หลักร้อยนะคะ 8 ลบ 1 เหลือ 7 ค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปหลักสุดท้ายคือหลักพัน 9 ลบ 3 เหลือ 6 ถูกต้องค่ะ ดังนั้นราคาเครื่องปรับอากาศมากกว่าราคาโทรทัศน์อยู่ทั้งหมด อ่านว่า 6,750 บาทค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ นี่เขาถามว่า รถจักรยานยนต์ ราคามากกว่ากล้องถ่ายรูปอยู่เท่าไหร่ รถจักรยานยนต์ ราคามากกว่ากล้องถ่ายรูปอยู่เท่าไหร่ ซึ่งจักรยานยนต์ราคา 58,690 บาท ส่วนกล้องถ่ายรูปราคา 13,560 บาทนะคะ จักรยานยนต์เนี่ยจะเยอะกว่ากล้องถ่ายรูปอยู่เท่าไหร่คะเด็กๆ นักเรียนก็จะต้องเอาจักรยานยนต์ตั้งลบกับกล้องถ่ายรูปใช่ไหมคะ เอามากตั้งขึ้นก่อนนะคะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ที่แบบว่าได้เท่าไหร่คะ 18,690 ลบกับ 13,560 ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าได้เท่าไหร่ เมื่อเราวางตัวเลขตามหลักแล้วก็จะได้ดังนี้นะคะ เลข 5 อยู่ในหลักหมื่น เลข 8 อยู่ในหลักพัน เลข 6 อยู่ในหลักร้อย เลข 9 อยู่ในหลักสิบ แล้วก็เลขหลักหน่วยก็คือเลข 0 นั่นเอง ต่อไปบรรทัดที่ 2 นะคะ เลข 1 อยู่ในหลักหมื่น เลข 3 อยู่ในหลักพัน เลข 5 อยู่ในหลักร้อย เลข 6 อยู่ในหลักสิบ แล้วก็เลข 0 อยู่ในหลักหน่วยค่ะ เมื่อนำมาลบกันแล้วก็จะได้ดังต่อไปนี้นะคะ 0 ลบ 0 ก็จะได้เท่ากับ 0 ถูกต้องค่ะ 9 ลบ 6 เหลือ 3 ถูกต้องค่ะ 6 ลบ 5 เหลือ 1 8 ลบ 3 เหลือ 5 5 ลบ 1 เหลือ 4 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะเด็กๆ ไปดูข้างล่างกันเลยนะคะ อันนี้คือเป็นแสดงวิธีทำนะคะ เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นรถจักรยานยนต์ราคามากกว่ากล้องถ่ายรูปอยู่ อ่านว่า 45,130 บาทค่ะ นี่คำตอบก็จะได้เหมือนด้านบนเลยใช่ไหมคะ สีเหลืองๆด้านขวามือกรอบสีเหลืองนี่ 58,690 ก็จะได้ค่าประมาณเท่ากับ 59,000 ใช่ไหมคะ ส่วน 13,560 ก็จะได้ค่าประมาณเท่ากับ 14,000 ค่ะ เมื่อนำมาลบกันแล้วก็จะได้ประมาณ 45,000 ใกล้เคียงกับคำตอบของเราไหมคะ ใกล้เคียงนะคะ คำตอบของเราคือ 45,130 ค่ะ ต่อมานะคะ อีกสักหนึ่งข้อนะคะเด็กๆ เพื่อเป็นการทบทวนเนาะ ประโยคสัญลักษณ์เขาบอกว่า 26,959 ลบกับ 1,850 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆมาดูนะคะว่าตัวข้างหน้าเป็นหลักหมื่น แต่ตัวข้างหลังเนี่ยเป็นหลักพัน เราจะตั้งกันยังไง บรรทัดแรกแสดงวิธีทำ นักเรียนก็เขียนไปเลยค่ะ 26,959 ลบกับ นี่จะต้องวางตัวเลขให้ตรงเลขตรงหลักนะคะ บรรทัดที่ 2 นักเรียนมาดูว่าหลักหมื่นไม่มีนักเรียนก็เว้นไว้เลยนะคะ นักเรียนก็มาใส่ในหลักพันก็คือเลข 1 หลักร้อยก็คือเลข 8 หลัก 10 ก็คือเลข 5 และหลักหน่วยก็คือเลข 0 ค่ะ นักเรียนจะต้องคิดให้มันตรงเลขตรงหลักนะ อันนี้คุณครูย้ำเลยนะคะเด็กๆ ถ้าไม่ตรงเลขตรงหลักปุ๊บเขียนเบี้ยวขึ้นมาทันที คำตอบของนักเรียนจะเพี้ยนไปทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนั้นนักเรียนจะต้องได้0คะแนนเลยนะ ถ้าคิดผิด มาดูนะคะ หลักหน่วย 9 ลบ 0 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะลูก 0 ไม่มีค่า 9 ลบ 0 เหลือ 9 ถูกต้องค่ะ 5 ลบ 5 เหลือ 0 9 ลบ 8 เหลือ 1 6 ลบ 1 เหลือ 5 2 ไม่มีอะไรลบเลย นักเรียนดึงมาเลยค่ะ คำตอบข้อนี้ได้เท่ากับ 25,109 ค่ะเด็กๆ นี่ นักเรียนมาดูค่าประมาณของมัน ด้านขวามือกรอบสีเหลืองนะคะ 26,959 จะประมาณได้ประมาณเท่ากับ 27,000 นะคะ 1,850 ประมาณได้ประมาณ 2,000 เมื่อนำมาลบกันแล้วก็จะได้เท่ากับ 25,000 ซึ่งใกล้เคียงกับคำตอบใช่ไหมคะ แต่ตอบที่กรอบสีเหลืองๆยังไม่ได้นะคะเด็กๆ ต้องตอบที่คำตอบที่เราคิดจริงๆนะคะ นี่ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยแสดงวิธีทำหาคำตอบโดยเขียนลงในสมุดนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 2 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 57,793 ลบกับ 1,653 ค่ะเด็กๆ ข้อที่ 2 83,279 ลบกับ 3,154 นะคะเด็กๆ คุณครูจะให้นักเรียนคิดในสมุด แล้วก็ทำส่งคุณครูด้วยนะคะ ข้อนี้คุณครูจะตรวจด้วยนะคะในสมุด คุณครูจะให้เวลานักเรียนทำนะคะ แล้วเราก็จะมาเฉลยด้วยกันค่ะเด็กๆค่ะ มาดูเฉลยของเราดีกว่านะคะ เฉลยของเราก็เอา 57,793 ตั้ง ลบกับ 1,653 นักเรียนมาดูนะคะว่าบรรทัดที่ 2 หลักหมื่นไม่มีนักเรียนก็เว้นไว้เลยนะคะ นักเรียนก็มาเติมหลักพันก็คือเลข 1 หลักร้อยก็คือเลข 6 หลัก 10 ก็คือเลข 5 และหลักหน่วยก็คือเลข 3 นะคะ นักเรียนได้คำตอบเหมือนคุณครูหรือเปล่า 3ลบ3ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 3ลบ3ได้ 0 9ลบ5ได้ 4 7ลบ6ได้ 1 7ลบ1ได้ 6 5 ไม่มีอะไรลบ นักเรียนก็ดึงลงมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ได้เท่ากับ 56,140 ค่ะนักเรียน ต่อไปมาดูเฉลยข้อที่ 2 กันนะคะ ข้อที่ 2 นักเรียนก็จะเอา 83,279 ตั้งค่ะ ลบกับ 3,154 เหมือนกันเลยนะคะ หลักหมื่นไม่มีในบรรทัดที่ 2 นักเรียนก็เว้นไว้เลยค่ะ ใส่หลัก 3 ในหลักพัน ใส่เลข 1 ในหลักร้อย ใส่เลข 5 ในหลัก 10 และใส่เลข 4 ในหลักหน่วย 9 ลบ 4 ได้เท่ากับ 5 7 ลบ 5 เหลือ 2 2 ลบ 1 เหลือ 1 3 ลบ 3 เหลือ 0 8 ไม่มีอะไรลบ นักเรียนดึงมาเลยค่ะ ได้เท่ากับ 8 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราอ่านว่า 80,125 ค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ 2 ข้อนี้นักเรียนทำได้หรือเปล่าเอ่ย มาดูข้อสรุปของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ จากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าการลบจำนวน 2 จำนวน โดยการตั้งลบทำได้โดยเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อน แล้วจึงนำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกันนะคะเด็กๆ คุณครูย้ำนักย้ำหนานะว่าให้วางตัวเลขให้ตรงเลขตรงหลักนะคะ แล้วค่อยเอามาลบกันนะเด็กๆไม่ต้องรีบ ค่อยๆคิดนะคะ สำหรับการบ้านของเราวันนี้ คุณครูจะให้นักเรียน 1 ให้เขียนแสดงวิธีทำและตอบคำถามในช่องว่างนะคะ ส่วนข้อที่ 2 ให้นักเรียนเขียนคำตอบในช่องว่างค่ะ จะเป็นยังไงกันนั้นนักเรียนไปดูการบ้านของเรากันเลยดีกว่านะคะ การบ้านของเราคือแบบฝึกหัดที่ 2.5 ข้อ 1 ใหญ่ เขาบอกว่าให้เขียนแสดงวิธีทำและคำตอบลงในช่องว่างนะคะ ใครมีเครื่องปริ้นนักเรียนก็สามารถปริ้นแล้วก็มาคิดได้เลยนะคะ มาทำได้เลย แต่ถ้าบ้านใครหรือครอบครัวใครไม่มีเครื่องปริ้นไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ ทำในสมุดก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนยิ่งทำในสมุด ยิ่งตั้งใจ ยิ่งเขียนเรียบร้อย ยิ่งระบายสีตกแต่งมา คุณครูก็ จะให้คะแนนเยอะๆเลย เพราะว่าเป็นความตั้งใจของนักเรียนใช่ไหมคะ มาดูนะคะ ตัวอย่างคุณครูขอข้ามไปเลยนะ มาดูข้อที่1นะคะ อย่างเช่น 26,984 ลบกับ 13,204 นักเรียนก็เอามาตั้งเลย นี่หลักเท่ากัน มี5หลักเท่ากันพอดีเลย นักเรียนก็เอามาลบเลยค่ะ บรรทัดแรก ต่อไป มาลบกันได้เท่าไหร่ นักเรียนก็เอามาใส่ในช่องว่างนะคะ 4ลบ4เหลือเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ยังไม่บอกนะ 8ลบ0 9ลบ2 6ลบ3 แล้วก็2ลบ1ค่ะ นักเรียนได้คำตอบจากช่องสี่เหลี่ยมที่เป็นช่องเป็นช่องแล้ว ให้นักเรียนมาตอบตรงที่ดังนั้น 26,984 ลบกับ 13,204 เนี่ยได้เท่าไหร่ นักเรียนก็เอามาตอบเป็นตัวเลขอาราบิกนะคะ สุดท้ายตรงคำว่าตอบตอบ นักเรียนก็ให้เขียนเป็นเลขไทยนะคะเด็กๆ ได้ไหม นักเรียนทำได้ไหม มีอยู่ทั้งหมด2ข้อนะคะ ในข้อ1ใหญ่เนี่ย มีอยู่2ข้อย่อย ไปดูข้อที่2ใหญ่กันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่2ใหญ่เขาบอกว่าให้เขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ นี่มีโจทย์อยู่ทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย มีอยู่3ข้อ มาดู ในแต่ละข้อ ข้อที่1 คุณครูบอกว่า 23,766 ลบกับ 12,434 ได้คำตอบเท่าไหร่ ให้เอาไปคิดด้านนอกนะคะ ไม่ต้องแสดงวิธีคิดมาให้คุณครูนะคะ ข้อนี้นักเรียนไปคิดด้านนอก ได้คำตอบเท่าไหร่แล้ว ให้นักเรียนเอามาเติมตามหลักของรถไฟนี้ นี่ในรถไฟ หลักอะไรคะเนี่ย หลักหน่วยคือเลข2ใช่ไหม ด้านหลัง หลัก10เท่าไหร่ไม่รู้ให้เอามาเติม หลักร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ให้เอามาเติม หลักพันเท่าไหร่ไม่รู้ให้เอามาเติม แต่สิ่งที่เขากำหนดให้อีกตัวหนึ่งก็คือหลักหมื่นก็คือเลข1 แสดงว่ามันจะต้องได้ 10,000 เท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็ลงท้ายด้วย2ถ้านักเรียนไม่ได้ตามนี้แสดงว่านักเรียนคิดผิดนะคะ หลักหมื่นจะต้องเป็นเลข1 หลักหน่วยจะต้องเป็นเลข2 ให้นักเรียนคิดด้านนอกแล้วค่อยเอามา เติมคำตอบตามหลักในนี้นะคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมเอ่ย มีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อย่อยนะคะ ในข้อ 2 ใหญ่ การบ้านของเรามีอยู่ 2 หน้าด้วยกันนะคะ เด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว งั้นเราไปทำการบ้านกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ